เดี๋ยวมาดูการคำนวณวันครบกำหนดอายุตั๋วนะคะที่มีสามลักษณะ อายุตั๋วเป็นปีอายุตั๋วเป็นเดือนและอายุตั๋วเป็นวัน ง่ายๆนะคะอายุตั๋วเป็นปีนะคะ วันที่ชนวันที่มันจะผ่านไปกี่ปีก็ช่างมันก็จะครบกำหนดในวันนั้นอย่างเช่นตั๋วอายุหนึ่งปีออกวันที่ห้ามกราคมหกสี่ เราก็นับไปแค่หนึ่งปี มันก็ครบวันที่ห้ามกราคมหกห้า และถ้าตั๋วอายุเป็นเดือนนะคะข้อควรจำเช่นกันค่ะข้อที่หนึ่งวันที่ชนวันที่ ข้อที่สองวันสิ้นเดือนชนวันสิ้นเดือน แต่ต้องกลับไปดูข้อที่หนึ่งทุกครั้ง นะคะก็คือวันที่ชนวันที่ อย่างเช่นตั๋วอายุหนึ่งเดือนออกวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมคุณครูบอกว่าวันที่ชนวันที่ใช่ไหมคะสามสิบเอ็ดแล้วต่อไปเดือนกุมภาเดือนกุมภามีวันที่สามสิบเอ็ดไหมไม่มี นะคะฉะนั้นก็ต้องเป็นวันสิ้นเดือนชนวันสิ้นเดือนก็จะครบกำหนดวันที่ยี่สิบแปดกุมภา แต่ถ้าอายุตั๋วสองเดือนอ่ะ ออกวันที่สามสิบเอ็ดมกรา มกรากุมภามีนามันก็จะครบสามสิบเอ็ดมีนาเห็นไหมฮะวันที่ชนวันที่วันสิ้นเดือนชนวันสิ้นเดือนแต่ให้กลับไปดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยแสดงวิธีทำขึ้นสไลด์ด้วยกันอีกรอบอ่ะทีนี้มาดูไคลแม็กซ์ที่ค่อนข้างจะต้องทำความเข้าใจเล็กน้อย แล้วก็มีข้อควรจำที่คุณครูให้นักศึกษา short note เพิ่มเติมเกี่ยวกับอายุตั๋วเป็นวัน ข้อควรจำข้อที่หนึ่งตั้งวันสิ้นเดือนนะคะในวันที่ตั๋วออก ข้อที่สองลบด้วยวันที่ที่ตั๋วออก ข้อที่สามนำผลลัพธ์ที่ได้บวกจำนวนวันของเดือนถัดไปจนกว่าใกล้จะครบ อายุตั๋ว เสร็จแล้ว ถ้ามันใกล้ครบอายุตั๋ว ถ้าบวกเต็มเดือนแล้วมันเกิน ข้อที่สี่เราจะตั้งอายุตั๋วไว้ลบด้วยผลลัพธ์ก่อนหน้านี้ที่เราบวกจำนวนวันลงมา มันก็จะได้วันครบกำหนดตั๋วเป็นวันอย่างเช่นตัวอย่างนะคะตั๋วลงวันที่สิบสามพฤษภาเนี่ยอายุตั๋วหกสิบวัน เราก็จะตั้งเดือนไหนคะ เดือนไหนลูก เดือนพฤษภาพฤษภามีกี่วันสามสิบเอ็ด ลบด้วยวันที่ตั๋วออกก็คือวันที่สิบสาม ได้ผลลัพธ์คือสิบแปด ตรงกับข้อควรจำข้อที่หนึ่ง ต่อมาข้อที่สอง บวกด้วยจำนวนวันของเดือนถัดไปนะคะพฤษภาต่อไปเดือนอะไรคะมิถุนา มิถุนามีสามสิบวันเราก็เอามาบวกทั้งเดือนเลยเอามาเต็มเลยเพราะถ้าบวกแล้วยังไงมันก็ไม่เกินหกสิบใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนสามสิบ บวกผลลัพธ์ลงมา ต่อไปเดือนกรกฎาคมมีสามสิบเอ็ดวัน ถ้าเราบวกสามสิบเอ็ดวันมันเกินหกสิบไหมคะ เกิน ฉะนั้น หนูจะเอาเดือนกรกฎาคมมากี่วันมันก็จะใช้ข้อควรจำข้อที่สี่ ก็คือตั้งอายุตั๋วไว้อายุตั๋วหกสิบ บวกด้วยผลลัพธ์ก่อนหน้านี้ ก็คือสี่สิบแปดใช่ไหมคะเพราะเดือนพฤษภาได้สิบแปดวันมิถุนาสามสิบวันได้สี่สิบแปดข้อที่สี่ข้อควรจำก็คือตั้งอายุตั๋วลบด้วยผลลัพธ์ บวกจำนวนวันก่อนหน้านี้นะคะตรงเนี้ยคำตอบได้สิบสองได้มาจากหกสิบ ลบสี่สิบแปด ดังนั้นเมื่อบวกกันลงมาอายุตั๋วครบหกสิบวัน ตั๋วครบกำหนดวันที่สิบสองกรกฎาคม นะคะอันนี้ก็คือ ลักษณะและวิธีการคำนวณเดี๋ยวเรามาทำตัวอย่างด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะพาทำมา